สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะพามารับชมครับ ตาเดชขอนแก่นหรือพ่อเดชนะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อให้เด่นล่างวิ่งล่าง 2 นะครับ จับคู่ตัวเด่นตัวเน้นให้ 21 นะครับ 21 ตรงๆ ตัวเน้นมาตัวเด่นเลยท่านผู้ชม ตอนนี้พ่ออยู่ในสายนะครับ จะพามาชมมาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็เพิ่งมาจากบ้านแม่หมูนะครับ เช้าวันที่ 19 นะครับ มื้ออื่นก็จะไปงานนะครับ งานแต่งลูกชายแม่หมู ก็จะลงให้เช้าวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับ ตอนนี้พ่ออยู่ในสาย สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าครับ
ครับ มาดึกๆ เนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
เด็กก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ยามนี้แหละยามว่าง
พ่อสะดวกเวลานี้พร้อมท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
จะลงให้เช้าวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ได้ท่านผู้ชมเด้อ งวดที่ผ่านมา 21 ตรงๆ นะพ่อเนาะ
ครับ 21 โอ้ย มักกะด้อกะเดี้ย
ครับ
บ่าวเฒ่า แต่ว่าเลขพี่น้องกันมันสิออกบ่นะ
แม่นพ่อ มื้อนั้นผมก็คุยกับพ่ออยู่พ่อ มันจะมาแต่เลขพี่น้องบ่ ผมยังว่าอยู่ โชคหมาน
มั่นใจได้
ครับ
มั่นใจคัก มั่นใจแน่
โชคหมานหลายบ่พ่อ
ครับ ได้สมควรอยู่
เอาดีใจนำพ่อ จังว่าบ่าวเฒ่าคือบ่มีดวงนะครับ บ่มัก บ่ ครับ
มื้อจ่ายเงินสองมื้อค่อยแล้ว
<laughs> เอาดีใจนำพ่อ ดีใจนำพ่อ กะย้ำคัก พ่อว่า 21 เด้อบ่าวเฒ่า จังว่าบ่าวเฒ่าว่าพ่อมันจะมาพี่น้องบ่ บ่าวเฒ่าก็คุยกับพ่อเพิ่นอยู่ เอา งวดแรกของปี 68 เนาะพ่อ
เลขพี่น้องมันก็บ่ได้เกี่ยวดอกคุมื้อนี่ มันออกไปทั่วทีป มันคือแต่ก่อน
มาได้สุดโตนบ่พ่อ
ครับ แต่ก่อนมันจัดง่าย ซุมื้อนี่ดับบ่มีเลย
ครับ
แฮ่งดับแฮ่งมาดี
ครับผม
คันเดียวตามนั่นคือเก่า ตั้งแต่สูตรเนี่ย โอ้ย เฮ็ดนำคู่มื้อเลย เฮ็ดนำซุงวดเอาโลด
ครับผม
หน่อยก็เปลี่ยน หน่อยก็เปลี่ยน หน่อยก็ มันบ่มีสูตรยาวๆ ได้เดี๋ยวนี้ สูตรยาวๆ มันพังไปเบิด มีแต่สูตรกลอยแกแล
ครับ
เอา บัดนี้ เข้ามาในเรื่อง
ครับ เอาเลยพ่อ
เลขเสี่ยงดวงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อ
ให้ไวก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ให้ไวได้ไปหาจับลอตเตอรี่
ครับ
ได้เอาไปเทียบกับอาจารย์อื่นเพิ่น
ครับ
มันตรงกันใกล้กันบ่ คันบ่ตรงกันก็ คันบ่มักก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆ ไป คันมักก็จัด บ่มักก็ผ่านเนาะครับ
ครับ
ครับ เอาข้างบนก่อนเนาะ ข้างบน เด่น 9 เด้อ
วิ่งบนวิ่ง 9 บ่พ่อ
วิ่งบนวิ่ง 9
เด่นบนเด่น 9
ครับ จับคู่
ครับ
90 91
90 91 ครับ
ครับ อันนี้ก็สามตัวเนาะ 890
890
891
891
091
091
ครับ นี่ละ มีเท่านี้ละข้างบน
มีส่ำนี้เนาะพ่อ
ครับ
มีตัวเด่นให้เลยบ่ หรือจังได หรือเด่น เด่นทั้งสองคู่นี่
เด่นท่อๆ กันนั่นละเพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรที่แล้วมา
ครับ
มันเข้ามาตลอด อันสูตรนี่กำลังเข้ากำลังเดินดีนี่
ครับ
วางหันมันนั่น ผม 1 กับ 3 ผมจับ 1 เนาะ มันไปออก 3
ครับ
บาดนี้งวดนี้ 9 กับ 1 ผมเลยกลับคืน มันออกซิกแซกกันนะ
ครับพ่อ
ไปจับเด่น 9 คิดว่ามาแน่นอนล่ะ
สามตัวมีตัวใดเน้นกว่ากันบ่พ่อ 890 891 091 เนี่ย
พอกันเลย
พอกันเลย
ออกมาได้ตามแต้มเบิด
ครับ
ตามแต้มสองตัว ตามแต้มสามตัว พอกันเบิด
สองตัว 90 91 เน้นเท่ากันนะครับ สามตัวเด่นเท่ากัน
พอกัน
เอาชุดล่างพ่อ
ชุดล่าง เด่นล่างเด่น 5 รอง 8
เด่น 5 รอง 8 ครับ
ครับ บัดนี้สิจับคู่ให้ บ่มี 8 ได้ ผู้ใดมัก 8 ก็จั่งมาจับเอาใหม่เด้อ
ครับ
เด่น 5 ก็ 51
ครับ
52 53 54
สี่คู่บ่พ่อ
ครับ สี่คู่นี่ล่ะ
ถ้าผู้ใด 8 กับ 81 82 83 84 บ่พ่อ
ครับ
หรือจังใด
เอา 58 นำ
ครับ
จังใดก็ถิ่มบ่ได้ดอก 5 นี่คิดว่า
ครับ แต่ว่าพ่อจับให้นี่มีสี่คู่ 51 52 53 54
ครับ ถ้าจับ 8 น่ะต้องเอา 58 58 โอ้ย 8 58 แล้วก็ 51 โอ้ 81 82 83 84
ครับ ถ้าจับหลัก 8 นี่เอา 85 นำ พ่อว่า 85 58 นำ 85 81 82 83 84 ถ้าจับหลัก 8 ชุดล่างให้เน้นหาลอตเตอรี่คู่ใดพ่อ ชุดล่างเนี่ย
มันเลยเป็นจังซี่แม่นบ่าวเฒ่า
ครับ
ใจผมเนี่ยมักที่สุดก็คือ 51 กับ 54 แต่ว่า
ครับ
สองคู่นี่ติดดับชนเด่นเด้ 51 กับ 54 เนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันยังได้แต้มเด่น
จับคู่ใดพ่อ
52 กับ 53 นี่มันเป็นแต้มรอง แต่ว่าบ่ชนดับ นี่ล่ะมันก็เลยเกิ่งกันคือกัน
ครับ
แต่ว่าคันให้น้ำหนักก็ให้น้ำหนัก 51 กับ 54 นี่ล่ะ
51 กับ 54
ครับ แต่ว่ามันเด่นชนดับอยู่ แต่ว่าแฮ่งมักตามแต้มเด่นมัน
ครับผม
เพราะว่า 52 กับ 53 มันเป็นแต้มรอง
ครับ เอา 51 กับ 54 ตัวเน้นมันบ่พ่อ
ครับ
คืองวดที่แล้วนี่มั่นใจให้บ่าวเฒ่า 21 นี่คือ 21 เม็ดเดียวเลย
ครับ คือตัวนั้นมันบ่ติดดับหรอก มันได้แต้มเด่นตัวเดียวเลย
ครับ
คืองวดนี้ข้างบนก็คือกัน ก็แต้ม 9 กับแต้ม 0 มันก็ถิ่มแต้มใดแต้มหนึ่งบ่ได้
ครับ
บาดเนี่ยเที่ยว 8 เที่ยว 81 ยังสิเป็นแต้ม 9 มันก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่า 81 นี่มันดับ
ครับ เอาพ่อ
คันผู้ใดมักก็เอา 81 ข้างบน
ตกลงชุดล่างนี่จะเน้นคู่ใดหรือเด่นซ้ำกัน
มันก็มักกว่าหมู่แน่ก็คือ 51 กับ 54 นี่ล่ะ
นี่ล่ะพ่อ บ่าวเฒ่าจะย้ำให้เอฟซี คือว่าในสี่คู่นี่ท่านผู้ชม หา
แต่ว่า
หามักหยิบ
สองคู่นี่อย่าถิ่ม
ครับ ให้หยิบจับลอตเตอรี่ไปเลย แต่ว่าพ่อน้ำหนักพ่อนี่เน้นที่ 51 กับ 54 แต่ว่า 52 53 นี่กะเด่นคือกัน พ่อยังลังเลใจ ในใจนี่คือลังเลใจ แต่ว่าถ้าน้ำหนัก ถ้าหนักไปก็คือหนักไปทั้ง 51 กับ 54 แต่ว่า 52 53 ก็อย่าถิ่มท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันนะครับผม งวดที่ผ่านมานี่ครับ งวดที่ผ่านมาตาเดชขอนแก่นพ่อเดชนะครับผม ชุดบน ชุดบนว่าเข้าครับ เข้าชุดล่างนะครับ วิ่งล่างเด่นล่างเด่น 2 นะครับ พ่อให้ 21 ตัวเน้นนะครับ มาตรงๆ ท่านผู้ชม 26 27 นี่พ่อให้เป็นตัวรอง ให้เน้นที่ 21 พ่อว่ามา มาได้เลขพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับ เน้นชุดนี้นะครับ มาตรงๆ เอางวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชมนะครับ เด่นบนเด่น 9 นะครับผม น้ำหนักส่ำกันครับ 90 กับ 91 นะครับผม เด่นเท่ากันชุดบน 3 ตัว 890 891 091 นะครับ เน้นส่ำกันครับ ชุด 3 ตัว หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ เด่นล่างเด่น 5 รอง 8 นะครับ 51 52 53 54 ถ้าหลัก 8 พ่อเพิ่นว่า 85 81 82 83 84 นะครับ ถ้าจับหลัก 8 เป็นบ่พ่อ
ครับ
น้ำหนักครับ 4 คู่นี้เด่นเน้นคือกัน แต่ว่าถ้าน้ำหนักชอบตัวไหน เพราะว่า 51 กับ 54 แต่ว่า 52 53 ก็อย่าลืมเด้อนะครับ หยิบจับลอตเตอรี่ติดไว้นำแน่นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม ตาเดชขอนแก่น พ่อเดชนะครับ ชุดล่างถือว่า 21 เข้าตรงๆ เอางวดนี้ต้นปีนะครับ เพื่อได้โชค เพื่อได้หมาน เพื่อได้เฮนำพ่อ แคปหน้าจอครับผม เอานะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งคิดว่าเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุดดอก มาแท้
ๆ มาแท้ๆ ครับ เลขวิ่งเลขเด่นพ่อเพิ่นมั่นใจท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนเด่นบนเด่น 9 นะครับ วิ่ง 9 นะครับ ชุดล่างนะครับ วิ่งล่างเด่น 5 รอง 8 นะครับ ถ้ามั่นใจ มั่นใจชุดบนหรือชุดล่างพ่อ
มั่นใจที่สุดเต็มร้อยคือชุดบนสามตัวเลย
ชุดบนบ่พ่อ
ครับ
พ่อเพิ่นมั่นใจคักเด้อชุดบนนะครับ
ชุดบนมั่นใจทั้งสามตัว
สามตัวนี่ก็มั่นใจ
ครับ
คิดว่างวดที่จะถึงนี่ คิดว่างวดวันที่ 2 มกราคม 68 นี่ คิดว่าสามตัวแตกบ่พ่อ
แตก แตก เอา คิดว่าจังได๋ก็แตกแน่
ๆ เพราะว่าจังได๋ก็แตกท่านผู้ชม ชุดสามตัว ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคนำท่านผู้ชม
แต่ว่าในความคิดเจ้าของเด้
ครับ
มันเข้าเทิงแต้ม เข้าเทิงเด่น เข้าเทิงหยังคู่อย่างเลย
ครับ แต่บ่าวเฒ่านี่มักชุดล่างพ่อนี่ละ บ่าวเฒ่ามัก
ล่างก็มัก ล่างก็มักอยู่ แต่ว่ามันน่ะ บ่มักปานบน
ครับ
บนนี่ว่ามันส่ำจับวางพุ้นล่ะ
ชุดบนเนี่ย
ครับ
เอานะครับ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับพ่อ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณเด้อพ่อเด้อนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โชคดีปีใหม่
ครับผม ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณตาเดชขอนแก่น ขอบคุณพ่อเดชขอนแก่นนะครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อเด้อนะครับ ให้พาเอฟซีได้โชคได้หมาน ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ครับผม ขอบคุณที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมา 21 ตรงๆ ครับ ถ้ามักเข้ากะหาหยิบจับ ท่านผู้ชมบ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆ นะครับ พ่อเพิ่นมั่นใจชุดบน เพิ่นว่าสามตัวอาจแตกงวดนี้ <laughs> นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนสุขุสุคนนะครับ ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆ นะครับ ผู้ใดที่กำลังเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆ นะครับผม แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ